สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็ผมได้ขึ้น rank แปดนะครับ แล้วก็ได้ทดลองนะฮะโปเกมอนที่ไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะ อย่าง Butterfree นะฮะ Community Day ไม่มีใครโหวตเลยนะฮะ ผมโหวตอยู่คนเดียว <laughs> นะครับ ผมชอบ Butterfree ด้วยนะครับ ก็ตัวแรกที่ผมใช้นะฮะจะเป็นสตันฟิตนะฮะสตันฟิตการาเลียนนะฮะ ตัวนี้ท่าแรกจะเป็น Mud Shot นะครับ ท่านี้ Mud Shot จะเก็บ เอ่อ energy ได้ไวนะฮะ คือตัวอ่าท่า Mud Shot ตีไม่แรงแต่เก็บ energy ไวนะฮะ แล้วก็มีท่า Rock Slide นะฮะ อันนี้ผมก็จะเอาไว้สู้กับพวกบินนะฮะ บินน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีท่า Earthquake นะฮะ เผื่อเจอเหล็กนะฮะ เจอเหล็กเจอสตันฟิตด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่สองนะครับ Butterfree นะฮะ ตัวนี้ผมอยากลองใช้มากเลยนะครับ ท่าแรกผมเลือกใช้เป็น Confusion นะฮะ เป็นท่าพลังจิตนะฮะ ซึ่งแรงมากนะครับ ถ้าเจอตัวที่แพ้ธาตุอย่างพวกโปเกมอนต่อสู้เงี้ยนะครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ หายวาบวาบนะครับ แต่ว่าตีเหล็กไม่เข้านะ ตีมืดก็ไม่เข้านะครับผม มึนๆงงๆเอาไปตีมืดทีนึงนะฮะ แล้วก็ท่าที่สองเป็นท่า Psychic นะครับ พลังจิตเหมือนกันแล้วก็ท่า Signal Bomb เอ้ย Signal Beam นะฮะ เป็นท่าแมลงนะฮะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้จัดการกับพวกเอ่ออะไรอ่ะ นางฟ้าได้นะ เออ นะฮะ แล้วก็มีวิซิคอตนะครับ วิมซิคอตหรือเปล่า อ่านอย่างนี้นะ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนธาตุพืชกับนางฟ้านะฮะ ท่าแรกผมเลือก Charm เลยนะฮะ แรงโคตรๆแต่เก็บ Energy น้อยนะฮะ ท่าที่สองเลือกเป็น Grass Knot นะครับ แล้วก็ Moonblast นะครับผม Moonblast ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ใช้ Grass Knot เป็นหลักเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ ผมจะไว้สู้กับพวกน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมอ้าวไปดูกันเลยดีกว่า
I hope you're ready.
มาคนแรกนะครับผม คุณทอมทอมนะฮะ นี่ นี่นะครับ ตัวแรกมาเลยครับบาสซอยครับผม นะฮะ ตัวนี้เราสามารถใช้ท่าอ้าวหายไปแล้วนะครับ หนีไปแล้ว ส่งนกปีกเมฆมานะฮะออสเตรเลียนะฮะ นี่เจอท่า Rock Slide นะฮะภูผาทลาย นะฮะ ปาบเขาให้หายครึ่งหลอด นะฮะ แล้วเขาก็จะมีท่า Sky Attack นะฮะนี่ Attack มาแล้วนะฮะ ผมจะไม่กันนะฮะ เพราะว่าถ้า Sky Attack เนี่ยทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี ปล่อยมันเลยนี่ฮะ not very effective ปล่อย Rock Slide ไปอีกรอบนะฮะดูซิจะกันไม่กัน หวงโล่หรือเปล่า ไม่กันเกือบตายเลยละ ป้าบเข้าให้นั่นไงครับไม่กันครับเออเป็นอะไรเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้า Mud Shot ท่าแรกอ้าวหนีเลยอะไรวะ <laughs> อ่าหนีไปแล้วครับยังไม่ได้ใช้ Butterfree เลยโอ้ <laughs> นะครับเอามาดูคนต่อไป นะฮะในลีกพันห้าร้อยนะฮะคุณนี้ชื่อยาวมากนะฮะ เอ็ม อะไรไม่รู้นะฮะ ชื่อโคตรยาว มาซันฟิตเจอกับโอ้โหครับ เอ่อตัวนี้มันเป็นพืชกันเหล็กนะฮะพืชกันเหล็กมันเอาวะนะครับเราสามารถใช้ท่า Earthquake นะฮะ Earthquake เนี่ยพอจะถล่มเขาได้อยู่นะฮะ นะฮะเขาส่งท่ามาเป็นไม่ Minor Shot ทำอะไรเราไม่ได้ครับ แต่เขาจะมีท่าอีกท่าหนึ่งนะฮะเป็นท่าพืชเนี่ยตีเราเข้าแรงมากไม่รู้ครั้งที่สองเขาจะส่งมาเลยหรือเปล่า นะฮะลองใช้เกาะกันดูครับ ป้าบ Minor Shot นะฮะปล่อยท่า Earthquake ไปนะฮะนี่ ปัตตภีกัมปนาตงี้ป่ะชื่อไทย <laughs> นะครับป้าบเขาให้นะฮะเปิดเกาะมานะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูครับ ปล่อยท่า Earthquake ทันไหมไม่ทันอ่ะทันครับผมดูเขาจะใช้เกราะหรือเปล่า นะฮะถ้าเขาหวงนะฮะก็ไม่ใช้ ป้าบเขาให้นะฮะนี่ไงฮะหายไปเวียบเลยนะฮะแล้วนานขนาดนี้นะฮะเขาคงปล่อยท่ามาแล้วครับ นะฮะกลัวโดนหลอกด้วย Minor Shot นะแต่น่าจะเป็นท่าพืชครับ เราว่าเกือบตาย Power Whip นั่นไงครับ แล้วเราก็ปล่อย Rock Slide ไปครับอ่าเขาไม่น่าจะใช้เกราะนะ ใช้เกราะอีกก็เกินไปละ ปาบแล้วใช้เกราะครับผมเกราะหมดแล้วอีหนู นะฮะเขาปล่อยมารอบนี้ผมคงไม่กันแล้วฮะ นะฮะผมจะเก็บเกราะไว้ นั่นไงฮะปล่อยมาเหอะ นะฮะทีนี้ผมก็ ปล่อยลงไปอีหนูนี่ฮะ ท่าแรกมันแรงครับท่าชามเนี่ย นะฮะ วิซิคอตโอ้โหกบพิษเหรอเจอ Butterfree หน่อยวับ วับนี่ฮะวับโอ้โหแล้วเขาปล่อยท่ามาทันนะ ผมคงไม่กันนะฮะ เขาน่าจะปล่อยท่าพิษซึ่งของเราก็หายวาบเหมือนกันครับนั่นไงฮะ แล้วก็ปล่อยอีกทีหนึ่งเขาก็ตายฮะ ขอเก็บโล่ไว้ใช้ตอนสุดท้าย นี่แหละฮะ โอ้โหปล่อยท่าไม่ทันฮะอังซูมาลิวมานะฮะแต่เรามีนี่ครับวิสคอตนะฮะ กันไว้ก่อนครับเขาน่าจะปล่อยท่าไอซ์บีมนะฮะเราเป็นพืชเราต้องกันครับ อ้าวปล่อยเพราวมาครับ เสร็จแล้วผมก็ปล่อยนี่ฮะ Grass Knot ท่านี้แรงนะฮะของท่าพืช นะฮะโปเกมอนน้ำโดนท่านี้ไปดิเดี้ยงอย่างเดียวเลยนะฮะ ฟาบนั่นไงฮะหายวาบครับผมชนะไปอย่างสวยงามฮะ มามาดูคนต่อไปกันเลย ว้าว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  มาชุดเดิมครับ มาดูว่าจะเป็นใคร นะฮะเล่นให้ชนะมันชนะได้ครับเล่นให้สนุกต้องหาตัวเล่นเยอะๆครับผม ซันฟิตกาลาเลียนเป็น meta ของผมเลยนะฮะเนี่ยเจอกับผีโอ้โหตายแล้วนะครับผีเนี่ยคือเขาเก็บท่าไวมากแล้วก็ท่าเอ่อ ท่าของเขาค่อนข้างแรงนะฮะท่า เนี่ยฮะมาแล้วฮะ คือท่าผีเนี่ยเขาเก็บท่าไวมากนะฮะ เนี่ยฮะ Shadow Punch เนี่ยค่อนข้างไวแล้วก็แรงพอสมควรเลยนะฮะผมปล่อยหินไปนะฮะ ดูเขาจะกันหรือเปล่าครับท่าภูผาทลาย ฟาบกันนะครับ ตีเข้าไปครับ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 นี่เขาปล่อยเอ่อ อะไรนะ Shadow Punch มาอีกนะฮะเราต้องกันฮะ ไม่กันอาจจะตายได้ครับนั่นไงฮะถ้าเขาเร็วจริงๆนะฮะไอตัวเนี้ย ผมชอบใช้อยู่นะฮะนี่เขาเปลี่ยน ซันฟิตมาครับผมปล่อย Earthquake ไปเลยกันไม่กันครับ สาธุไม่กัน <laughs> อ้ากันครับผมเปลี่ยนตัวครับ นี่ครับวิสซิคอตมาครับ แล้วเขาก็น่าจะปล่อยท่า Rock Slide ครับผม เราโดนนี้ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะฮะนี่นะฮะหายไปเกือบครึ่งแต่ไม่เป็นไรครับ อยู่สู้ไปก่อนลูกแล้วเขาก็ปล่อยไปอย่างเร็วจริงๆอีสตันฟิตเนี่ย นะฮะไม่กันไม่ไหวแล้วฮะ โอ้แต่ว่าถ้าปล่อยเร็วจริงๆฮะยอมยอมยอม นะฮะบังเอิญถ้าชามตีเหล็กไม่เข้าด้วยนะฮะ ตายแล้วครับมีโอกาสแพ้ครับ Rock Slide ปาล์ม ปล่อยท่าไม่ทันอ่ะทันอยู่ครับ Grass Knot ปล่อยไปปล่อยไป ปุ้ง วีเนี่ยฮะเกือบตายเห็นไหมโอ้โหยังอยู่ได้เว้ย นี่มาแล้วผีครับโอ้โหเซ็งเลย นะฮะ ส่ง Butterfree ไปครับนี่นี่ว่าไปลูกนี่ Butterfree อ้าตัวที่ไม่อยากเจอที่สุดเลยครับ Butterfree เราทำอะไรตัวนี้ไม่ได้นะฮะ โอ้แย่จริงๆเลยนะฮะโอ้โหตัวที่ไม่อยากเจอที่สุดก็เจอฮะอังซูมาริว นั่นแหละฮะคือ ถ้าเขามีท่าเร็วนะฮะก็คือไอซ์บีมนะฮะ เนี่ยผมพยายามเปลี่ยนเอาตัวนี้มารับแทนนะฮะ คือเอาตัวซันฟิตมารับท่าแทนนะฮะแล้วก็ Butterfree มาอีกรอบกะจะปล่อยท่าอีกรอบนะฮะ ไม่ทันครับโอ้โหเขาปล่อยได้เร็วจริงๆนะฮะยอมยอมยอมนะฮะยอมยอมท่านี้ยอมเลย นะฮะ โอ้โหถ้าเจอสตันเออถ้าเจออังซูมาริวก่อนนี่ก็มีโอกาสชนะนะฮะเอาต่อเลยครับ ไม่พูดพลาดทำเพลง นะฮะรอคนต่อไปเลย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอ็น ซี ลาวิต้าเหรอชื่ออะไร นะฮะพอดีผมไม่ได้ใส่แว่นนะฮะดูไม่ให้ออก <laughs> มาเลยครับสตันฟิตเจอสตันฟิตครับผม มา มา ดูดูใครจะปล่อยอะไรก่อนกันครับ แล้วมาเขาปล่อยก่อนน่าจะเป็นท่า Rock Slide ครับผมไม่กันครับผม ป๊าบเนี่ยมันไม่เข้ามันไม่เข้านะฮะแล้วเราก็ปล่อย Earthquake ไปถ้าไม่กันเขาตายนะฮะ นี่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  ป๊าบเฮ้ยกันเว้ย นะฮะแล้วผมก็ตีไปอีกครับตีไปอีกครับตีไปอีกกะปล่อยท่าโอ้โห Rock Slide เขามาก่อนนะครับ ผมเปิดเกาะกันไว้ก่อนครับ Rock Slide หรือเปล่า Rock Slide ครับผมแล้วผมก็ปล่อยไปครับแล้วก็จะปล่อย Earthquake ไม่ทันครับเขาปล่อยเปลี่ยนตัวมาก่อนครับ ไม่รู้ตัวอะไรแต่โดน Earthquake ไปก็หายวาบได้เหมือนกันนะฮะ นั่นไงฮะเปิดเกาะโอ้ตัวนี้สู้ต่อได้เลยครับ นะฮะตัวนี้มันแพ้ท่า ดินอยู่แล้วนะฮะ แล้วเขาก็ปล่อยท่าน่าจะเป็นท่าหินหรือไฟฟ้ามานะฮะ ปล่อยอะไรเอ่ยโอ้โหท่าไฟฟ้านะครับ นี่แหละฮะปล่อย Earthquake ไปก็น่าจะชนะนะฮะโอ้โหตัวนี้ แล้วมาดูตัวต่อไปเขาจะลงตัวอะไรครับ หวังว่าไม่ลงกาลาเลียนมาอีกนะ มามา ลุ้นครับมาตัวอะไร สันฟิตยืนสู้ไหวอยู่โอ้โหถ้า เกียร์ลาดอสครับผมปล่อยท่า Rock Slide ก็น่าจะชนะได้เลยนะเนี่ยโอ้โห มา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  นี่ฮะหายไปเกือบหมดแล้วผมก็ นี่ฮะเอาพืชลงไป นะฮะ วิสิคอร์ดมาการละลิเอาหนีอีกแล้วเซ็งตรงนี้ นะฮะ Butterfree ไม่ได้ออกโรงอีกแยะ <laughs> นะอันนี้บอยแซกครับมาบอยแซกบอยแซกนะ ต่อเลยครับไม่เสียเวลา ป้าบ การโอ้โหซันฟิตกาลาเลียนเจอซันฟิตธรรมดาครับผมปล่อย วิซิคอตไปก่อนละครับเพราะตัวซันฟิตธรรมดาเนี่ยแพ้พืชแรงอยู่นะฮะ เขาจะปล่อยเป็นท่า Mud Bomb นะฮะเราทนได้อยู่ครับเขาเปลี่ยนตัวนะครับเอาโอ้โหเอา นาง วิกกี้พับมานะฮะตัวนี้เป็นนางฟ้านะครับผมจะ ดูว่าจะปล่อยทันไหม ปล่อยสองท่าทันไหม แก๊สนอตนี้แรงนะฮะไม่ใช่ไม่แรงนะท่านี้แรงนะอ่า ไม่ทันแล้วครับ วิซิคอตตายไปครับ ผมส่ง ซันฟิตกาลาเลียนไปดีกว่าครับ เนี่ยเพราะว่านะนางฟ้าตีเหล็กไม่เข้าครับผม เราปล่อย Rock Slide ไป เนี่ยฮะท่าผู้พัดทลาย น่า มาตัวต่อไปอะไรครับซันฟิตกาลาเลียนครับมามามาโอ้โหเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อนต้อง อ่าต้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาปล่อย Mud Bomb มาเนี่ยเราแพ้ท่า Mud Bomb อยู่นะฮะแล้วผมก็ปล่อย Butterfree ลงไปเนี่ย ไปเลยลูก Butterfree แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวครับ <laughs> ชิบหายแล้วครับ นะครับ คือ Butterfree เราเนี่ยอ่อนแอมากนะฮะ แต่ก็จะปล่อยท่า Confusion ไปครับผม ไปเรื่อยๆจนเขาจะตายแหละฮะนี่ก็โอ้โหหายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะท่า Psychic เมื่อกี้นะฮะเราตี Confusion ไปเรื่อยๆท่านี้ต้องกันไว้ก่อนแล้วครับ หรือจะปล่อยตายกันไว้ก่อนดีกว่านะ นั่นแหละฮะแล้วก็ผมกะจะปล่อย Confusion ให้ได้อีกรอบดูจะไม่ทันนะครับ <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรครับซันฟิตตีไปเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้า Sky Attack ตีเราไม่เข้าครับผม แล้วผมก็จะเก็บ Energy จากอ่าตัว ไออันเทเลียไปนะครับ นี่เก็บ Energy ไปครับ ไปไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วตัวที่สามมาผมจะปล่อยท่า Rock Slide ไปครับผม เขาน่าจะเปิดเกาะกลันนะฮะแล้วผมจะตีเก็บ Energy อีกสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วผมก็จะปล่อยเป็นท่า Earthquake ครับผมนี่แหละนี่แหละ นะฮะโอ้โหชนะจนได้ครับผมตายแน่นอนครับ ป๊าบ นั่นแหละครับ นี่รอดตัวไปครับมาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า นะฮะมันจะมีจังหวะค้างอยู่นิดนึงนะ อ่ะตีต่อครับ มามามา นะครับก็ PVP มันใกล้จะหมดแล้วนะ rank ไอสำหรับลีกเอ่อโอ้โหมาแล้วฮะ ตัวที่ผมไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวซันฟิตกาลาเลียนเราแพ้นะฮะแล้วผมก็เจือก ส่ง วิซิคอตไปแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นนี่แหละครับนกมาเลยนะฮะแม่จะแพ้ไหมครับเนี่ย เออปล่อยก๊าซนอตไปครับเขาไม่น่าจะกันนะฮะคือดูดเกาะดูดเกอะอะไรก็ไม่ได้สักอย่างครับ ป้าบเขาให้โอ้ยเปิดเกาะกันเว้ย แล้วเขาก็น่าจะตีเราจนตายนะฮะแล้วผมก็จะส่งตันฟิตกาลาเลียนไป นะฮะแล้วก็ เนื่องจากถ้า Sky Attack เขาจะทำอะไรเราไม่ได้นะฮะผมขอเก็บ Energy ไปก่อน แล้วก็ไม่ทันครับเขาปล่อยมาก่อน นะฮะผมไม่ใช้เกาะนะผมจะเก็บเกาะไว้เพราะตอนนี้ตัวเราเสียเปรียบอยู่นะฮะ แล้วผมก็เก็บ Energy ไปนะฮะแล้วก็ปล่อยท่าภูผาทลายไปฮะ ปาบนั่นแหละฮะ เขาเขาเปิดเกาะไปแล้วผมเปิดเกาะบ้างดีกว่าครับเขาไม่น่าจะเหลือเกาะแล้วใช่ไหมอ่า ปาบนะฮะเพื่อเก็บตัวไว้ครับ เพื่อเก็บตัวไว้เพราะว่าตัวนี้แกร่งที่สุดในทีมเรานะฮะ Butterfree ไม่รู้ว่าตัวอีกตัวหนึ่งเขาเป็นตัวอะไรด้วย ปาบนะฮะยังเหลืออีกเหรอเนี่ยผมก็จะเก็บตอนนี้ผมจะเก็บ energy ไปเรื่อยๆแหละครับ คือจะปล่อยท่าแรกไปจนมันตายนะฮะ นะครับก็ เนื่องจากมันตีไม่เข้านะฮะเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเพื่อใช้งานในตัวต่อไปเพราะว่าตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่นะฮะถึงแม้เราจะมีเกราะหนึ่งเกราะนะฮะ แต่ตอนนี้เราเสียเปรียบมากๆเลยนะฮะ เขาน่าจะส่งโอ้โหนี่แหละฮะไอไอไอแอปออฟสกูลมานะฮะเราต้องเปิดเกราะเลยนะฮะเพราะเขามีท่า Cross Chop อ้าว Night Slash นะฮะผมก็เปลี่ยนเอา Butterfree มารับตีนไปก่อนครับ เพื่อลดพลังของเจ้าตัวออฟสกูลเนี่ยนะฮะ นะฮะไม่รู้เขาจะปล่อยอะไรครับ นะฮะน่าจะปล่อย Night Slash นะฮะเราก็หูโอ้ Cross Chop โชคดีไป แม่เจ้านะฮะแล้วผมก็ปล่อยนี่ฮะ ท่าแมลงไปครับ โอ้โชคดีมากเลยครับ ปาบตายเลยนะฮะ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายโอ้โหซันฟิตกาลาเลียนชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม มันมีท่า Rock Slide ครับ แย่แล้ว แย่แล้ว เอาปล่อย Earthquake เอาทำอะไรไม่ได้ครับผม นี่ปล่อยไปอีกครับถ้ามาแรง นะฮะเอาดันปล่อย Earthquake ครับ ดันปล่อย Earthquake ผมเปลี่ยนมาเลยแล้วปล่อย Earthquake ต่อครับนี่ โอ้ย นะฮะ คือถ้า Earthquake เนี่ยทำอะไรธาตุบินไม่ได้นะฮะถ้าปล่อย Rock Slide ผมตายไปแล้วเขาน่าจะมีท่าเดียวถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ หรือไม่ก็ปล่อยผิดนี่แหละโชคดีชิบหาย <laughs> นะครับไปเลยครับต่อเลยต่อเลยคนต่อไปครับ โจ๊กเกอร์อ่ามามามาลองกับคุณโจ๊กเกอร์นี่ดู มามา ตัวแรกสตันฟิตครับตัวแรกของเขาโอ้โหกาดีวอครับตัวนี้เป็นอ่าพลังจิตอ้าวเปลี่ยนตัวเลยนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็น ลูคาริโอนะครับผมเปลี่ยน Butterfree ไปตีครับผมแล้วมันก็ปล่อยท่ามาครับ ผม เอ่อเขาน่าจะปล่อย power up พันอ้าวปล่อย Shadow Ball ครับแล้ว แล้วมันก็ค้างครับผม ค้างยาวเลยอะไรเนี่ย โอ้ย Shadow Ball เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เสร็จโจรนะ <laughs> โอ้ขอโทษด้วยนะมันอะไรเนี่ยผมไม่ได้ใช้เกราะนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ใช้เกราะเลยมันค้างครับ แล้วเขาก็ปล่อยเอา น้ำแข็งมานะครับ แล้วผมก็ปล่อยท่าพลังจิตไปนะฮะ เออเมื่อกี้มันค้างนะครับแล้วก็ปล่อยท่า Shadow Ball แล้วทำอะไรผมไม่ได้เอาตายแล้วผมไม่ได้โกงนะเนี่ย นะครับ ฟอสเลตนะฮะฟอสเลตแพ้ท่าพลังจิตอยู่นะฮะ ฟาบ นี่นะฮะ ตีไปเรื่อยๆแล้วครับตีไปเรื่อยๆนะฮะ Butterfree น่าจะตายครับผมเอาตายพร้อมกันเลย อ่ะมาส่งเจ้าหญิงมาผมก็ส่งกาลาเลียนไปแล้วครับ นะฮะแล้วก็ปล่อย Earthquake อ้าว อ๋อยอมแพ้ไปโอ้เมื่อกี้ ผมไม่ได้โกงนะแต่ว่าสัญญาณมันน่าจะหายไปนะฮะแล้วก็ทำให้เขาปล่อย Shadow Ball แล้วทำอะไร Butterfree ผมไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ทดลองดูครับใครอยากสนุกก็ลองหาตัวใหม่ๆแปลกๆไปลองตีดูนะฮะอันนี้ rank แปดนะ อ่าก็ตีกันได้สนุกสนุกนะฮะเดี๋ยวรอ Flying Club น่าจะสนุกกว่านี้นะครับแล้วก็มี Halloween Club ด้วยนะฮะใช้โปเกมอนผีกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ